ก่อนเรียน เฉลยข้อสอบก่อน ข้อสอบบาลี คัมภีร์ปทรูปสิทธิ นามกัณฑ์ เป็นการสอบครั้งที่สามเสร็จแล้วแล้วก็หยุด เรียนหลายวันเพราะติดเทศกาลกฐินที่วัด นี่ก็กลับมาก่อนเรียนก็เฉลยข้อสอบก่อน เฉลยข้อสอบครั้งที่สามคัมภีร์ปทรูปสิทธินามกัณฑ์ ในช่วงของ อุกางรันถึงโอการันอุอูแล้วก็โอแค่นี้เองอุอูโอ เพราะเอไม่มี อุอูโอ ข้อสอบมีทั้งหมดสิบข้อ ดูข้อหนึ่งและเฉลยครับ ภิกขุสัทธัสสะปทมาลังลิขาหิ ลิขาหินะ ลิขาหิจงเขียนปทมาลังซึ่งปทมาลา ภิกขุสัทธัสสะของภิกขุสัพ นี่ตามเนี่ยตรวจเลย ตรวจถูกตรวจผิด ข้อเดียวปทมาลาเดียว สิบคะแนน ดูเฉลยเลยแล้วก็ตรวจเลย ให้คะแนนตามนั้น ไม่ถูกเลยเหรอ แจกตามอะไร
เขียนถูกแล้วลบทิ้ง
พิพิโคอย่างนี้เหรอ
เออผิดผิดผิดตัวเดียวได้สิบ่ขนาด
ผิดตัวไหนล่ะ
ภิกขุไปเขียนภิกขุภิกขุไปเขียน
ภิกขุไหนล่ะ
ปัทมาเจ้าค่ะ
ปฐมาไหนล่ะ
เอวัจนะ
เอกวจนะเอาก็เป็นภิกขุอยู่แล้ว
ขนาดไปเขียนภิกขุ
เขียนภิกขุ อ๋อก็ผิดไปหนึ่งตัวดิ ถ้าผิดปฐมลาก็ผิดปฐมลาช่องนี้ทั้งหมดของปฐมลาเนี่ย เสียไปหนึ่งคะแนนนะ เป็นภิกขุได้ยังไงอะ ภิกษุรูปเดียวอะ เสียเป็นหนึ่งคะแนน เพราะให้ครึ่งคะแนนก็ไม่เท่ากับไม่เสียอะไร เอาละดูข้อสอง ละโตโวโก ละละโตโวกางโรจะเวโวสุโลจะอัญเยสวารตังตัตโตโยนะโมตุอุสัสมิงสโลโปจะ อิติเอเตสังอิเจเตสังสุตตานังอัตถังปโยเชหิ เสียงวันนี้ทำไมแปลกๆเสียงแหลมแป๊ดๆยังไงไม่รู้ เสียงมัน treble ปรับ treble ได้ไหม treble หมดหรือเปล่ามันก็เลยเสียงอู้เสียงแหลมแป๊ดๆอย่างเดียว เสียงไม่ไม่มีน้ำหนัก เสียงมันโทรโข่งนะ แป๊ดแป๊ดนะ เสียงมันดังแหลมแหลม ถ้ามันเป็น treble หมดก็ ลด treble ลงลดเสียงแหลมลง หรือมันไม่มีปรับ ตัวนี้ไม่มีปรับใช่ไหม ไม่มีปรับทำไมมันดังได้ล่ะทุกทีมันมีแต่ว่าอู้อี้ ตรวจเลยถ้าบอกว่าจง <coughs> แปลสูตรห้าสูตรนี้มาดู แปลสูตรห้าสูตรครับอันไหนบ้างก็บ้างนะครับ ถ้าดูดูมาก็จะรู้เลยหรือไม่ก็ ใครครวญดูอ๋ออาเทศโยเป็นโวมันเป็นโวก็มีเป็นโนก็มี ไม่เป็นโวก็มี ก็แสดงว่าสูตรนี้อาเทศบ้างนะเนี่ยมันก็รู้เลยอะครับ ไม่ต้องมีวาศัพท์อย่างนี้ก็รู้ว่าบ้างอะ ไม่ใส่บ้างก็แปลไม่ครบอ่ะดิ ถ้าไม่ใส่บ้างก็เท่ากับโยเป็นโวได้อย่างเดียว เป็นอย่างอื่นไม่ได้ แม้แต่เป็นโวและโย โยก็ยูก็ยังบ้างแล้วล่ะ โยโบโนนั่นไง ตัดออกครึ่งคะแนน ฐานะไม่มีบ้าง ว่าหนึ่งคะแนนสิพอมาค่าข้อไง ข้อละสองคะแนนนะแปลสูตรออกหนึ่งคะแนน แปลไปเลยไม่มีบ้าง สองสูตรก็หมดหนึ่งคะแนน สองคะแนน สูตรที่ห้าก็มีบ้างเหมือนกันนะ ถ้าใส่บ้างเกินมันก็ผิดอีกครับ อย่างอัญเยสวรตังอย่างเนี้ย อาเทศอุเป็นอาระบ้างเนี่ยไม่ได้แล้ว ไอ้ที่ไม่อาเทศไม่มีแต่สี่ตัวเดียวเขาเว้นไปแล้วสูตรเขาเว้นไว้แล้ว <coughs> ตรวจลงคะแนน ต่อมาข้อสามข้อสามเขาถามถึงตุศัพท์ในตะโตโยนะโมตุ ตะโตโยนะโมตุอิติสุเตตุสัทโทกิงวิเศโสโหติอุทาหรเนหิสัตถิงลิขาหิ ตุศัพท์ในสูตรว่าตะโตโยนะโมตุมีพิเศษมีความพิเศษอย่างไร จงเขียนมาพร้อมด้วยอุทาหรณ์ อุทาหรณ์เนี่ยที่มันจะไม่มาเนี่ย เพราะว่ายกตัวอย่างให้แล้วในสูตรอะ ในคู่มือก็มีแล้วเขียนให้ ตุศัพท์ในสูตรตโตโยนะโมตุมีความพิเศษก็คือหลังจากจตุอุพนาทีโคศัพท์เป็นต้นเหรอครับอาเทศโยเป็นโอ เช่นนี่ไงครับ เช่นอาเทศ ใส่อุทาหรณ์มาได้หนึ่งตัวก็ถือว่าถูกครับ ตัวใดตัวหนึ่ง แต่นึกไม่ออกใช่ไหม
เขียนศัพท์เดิมค่ะ
อุทาหรณ์นะ อะไร
เขียนศัพท์เดิมไม่ใช่เขียนสำเร็จ คู่มือเป็นศัพท์เดิมจัตุอุภะ
มันเป็นไงศัพท์เดิม
เอ่อ นาทีกับโค คู่มือเขียนศัพท์เดิม
ก็นี่ก็โยเป็นโอก็อยู่แล้ว
อ่ะ
อันนั้นเขายกตัวอย่างมาให้ลงหลังจากอันนู้น ลงมาแล้วมันเป็นอุทาหรณ์มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละอุทาหรณ์เสร็จแล้ว ยกคาโวมาตัวเดียวก็ถูกแล้ว เพราะเขาตั้งขึ้นมาสำหรับใช้คาโวครับนะครับแต่มันโยงกับจตุอุพนาทีเฉยๆครับแต่รูปที่เขาแสดงคือคาโวครับ คาโวตัวเดียวก็ถูก
กราบขอโอกาสค่ะ เขียนอย่างนี้ว่าตูศัพท์ในสูตรตัตโตโยธรรมตุมีความพิเศษคืออาเทศโยเป็นโออุทาหรณ์คาโวแค่นี้ได้ไหมคะ
อืม ก็บอก เมื่อกี้บอกคาโวตัวเดียวก็ถูกแล้วก็บอกแล้วไง
แต่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เขียนจาตุอุภะ
เอาก็พูดว่าคาโวตัวเดียวก็ถูกแล้วก็ยังพูดอยู่ <laughs> จะต้องจะต้องแม้ทำไมอีกล่ะก็ไม่ต้องแม้เลย
ขอบคุณค่ะ
อุทาหรณ์ผิดนี่ได้ไหมครับ
อุทาหรณ์ผิดยังไงอะ
ผมใส่สัตว์ถูครับ
เฮ้ยสัตถุไม่มี
จัตุ
สัตถุเขามีสูตรเขามีสูตรแล้วอันนี้ตุศัพท์ อันนี้ตุศัพท์
ได้ได้เท่าไหร่ครับ
ก็อันนี้อันนี้มันกี่อันเนี่ยเอ้ยโอ้โหเนี่ยมันถามอย่างเดียวมันมีสองตอน นะมีความพิเศษอย่างไรถ้าบอกถูกก็ได้ครึ่งหนึ่ง เราเขียนอุทาหรณ์มาถูกก็ได้อีกครึ่งหนึ่งเสียหายเยอะเลยนะเนี่ย เสียหายเยอะนะ หมดไปห้าแต้มเลยนะเนี่ย
เขียนเป็นโวเป็นโน
เขียนศัพท์เดิมก็พออนุมานเอาได้อยู่ แต่มันไม่ใช่อุทาหรณ์ไงเขาบอกว่าอุทาหรณ์ ไม่ได้บอกว่า ลงหลังจากศัพท์อะไรบ้างไม่ได้บอก ก็บอกอุทาหรณ์ อุทาหรณ์ก็ต้องมีวิภัตแล้วเรียบร้อย ก็เน้นแล้วจะไปทำรูปคาโวยังบอกอยู่เลย อ่าแปลคาถา แปลคาถาเด็ดทีเนี้ยเขียนแต่คำแปลมันก็ได้นะไม่ต้องรูปว่าอะไรอย่างนี้ตามนี้นะอันนี้ใส่มาให้เห็นโครงสร้าง บอกเพียงว่าหลังจากชันตุศัพท์อาเทศโยเป็น มีรูปเป็นโวโยมีรูปเป็นโยโวโนหลังจากเหตุศัพท์เขาไม่ต้องอาเทศครับมีรูปเป็นครับ
โยเป็นโว
ไม่ได้บอกว่าอาเทศซะหน่อยครับ
เขียนไป
แล้วมีเหรอถ้าบอกว่าอาเทศโยเป็นโยอย่างนี้เหรอ
ไม่มี
เออมันไม่มีไงโยเป็นโยนะ
โวโนสหภูโวอาภูโน
หลังจากชันตุศัพท์เนี่ยไงโยโวโนโยทั้งโยโวและโนทั้งหลายโหนติมีอยู่ชันตุโตหลังจากชันตุศัพท์นี่ไง
โอเค
ไม่ได้บอกว่าเทศโยเป็นโว
อาจารย์คะถ้าไม่ใช้คำว่ามีรูปใช้คำว่าใช้ได้ไหม
ใช้ว่าว่าไงอะ
ชันตุศัพท์ใช้โวโยโน
ใช้เหรอ
หลังจากชันตุโยโวโน
ใช้โวโยโนมันก็ไม่รู้ว่าไม่แต่ว่าใช้เนี่ยมันใช้ยังไงมันไม่อยู่ข้างนอกนู่นเลย ถ้าเป็นอันนี้พอได้อยู่ ใช้เนี่ยไปใช้ยังไงอะ คำว่าใช้หมายความว่ายังไง ถ้าเออบอกถ้าใช้ ชันตุโยชันตุโวชันตุโนเอออย่างเงี้ยถูกอยู่ แต่ใช้ใช้โวโยโนเนี่ยมันก็เดี๋ยวจะเข้าใจว่า แปลกๆนะ
หลังจากชัน
อันเขียนแค่นี้เนี่ยแค่นี้คือคำแปลแค่นี้
โย โยชันตุโวชันตุโน
เนี่ยมีแค่นี้
ครับ
นะ
เขียนแบบข้างหลังเลยนะครับชันตุโวชันตุโย
ข้างหลังไหนวะ
นี่ครับชันตุโวชันตุโนนี่ครับอาจารย์ครับนี่ครับ ชันตุโยชันตุโวชันตุนี่ครับ
โอ้ก็บอกว่าเขียนเฉพาะคำแปล เขาให้แปลเขาให้แปลแล้วในสูตรก็ไม่ได้บอกว่าเขียนมาพร้อมด้วยอุทาหรณ์ก็ไม่ได้บอก
เขียนเต็มเลยเขียนเต็มเลย
แปลเฉยๆ อ่ะดูไป ตัดอุทาหรณ์อุทาหรณ์ออกไม่เอาใส่มาก็ไม่ผิดหรอก ใส่มาไม่ถือว่าผิดแต่ถ้าใส่มาผิดผิดเลย
ไม่ผิดครับอาจารย์ ถูกอยู่ครับ
ถามแล้วไม่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องก็ไม่ใส่
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แปลสูตรว่าอาเทศ บอกว่าลองชันตุมันจะมีรูป โยโวโน สามตัว ต่อไปข้อห้า ปริวัตเตหิสกภาสายอิมังคาถังจงแปลคาถานี้ นี่ครับแปลเฉยๆครับ แล้วก็ไม่มีปฐมากิริยาอะไรหรอกครับนะครับแปลตัวตัวตัวไม่เฉยครับเพราะเขามีแต่ตัวอย่างครับ
ผู้บอกกล่าว
พาตุวาตุเนตุเฉยๆครับ
ดู
แปลให้ถูกแล้วกันถ้ามันมีคำแปลหลายคำอย่างนี้นะแปลคำใดคำหนึ่งก็ถูกนะ
ฟัง
แปลถูกอันใดอันหนึ่งก็ถือว่าถูก
ไม่จำเป็นต้องถูกทุกตัว
อ่า มันมันถูกทุกตัวแต่ว่ามีคำแปลสองอันเอามาอันเดียวก็ถูกเอามาทั้งสองอันอันก็ถูกแต่ถ้ามาสองอันมันผิดก็ผิด อ๋อก็ผิดอ่ะ ก็ใส่ความผิดเข้ามาในนี้มันจะตัดออกไปตรงไหนอ่ะ ถ้าใส่เกินมาถูกก็ก็ยังถือว่าถูกใส่เกินมาผิดก็ผิดอ่ะที ก็มันมีตัวถูกด้วยไหมล่ะมีตัวถูกตัวหนึ่งผิดตัวหนึ่งก็เฉลี่ยหารหารสองกัน คะแนนนะ พัตตุ ใครแปลว่าผู้เลี้ยงดูก็ได้แปลว่าสามีก็ได้แปลว่าคนเลี้ยงอย่างนี้ก็ได้นะ คือสามีต้องเลี้ยงดูภรรยาเนี่ย ถ้าคนอินเดียเนี่ย ภรรยาของใครผอม ชาวบ้านเขาจะตำหนิว่าเลี้ยงดูภรรยาไม่ดี ต้องให้อ้วนอ้วนพุงพุ้มพุยพุย เดินพุงกระเพื่อมกระเพื่อมไปโอ้โหสามีเลี้ยงดี <laughs> นั้นเวลาคนอินเดียไปไหนไปไหนเขาถึงรัดแต่อกโชว์ท้องให้กันดูครับ เนี่ยสามีฉันเลี้ยงดีนะเห็นไหมท้องกระพุ่มกระพุ่มมาเนี่ยนะ ภรรยาห้ามออกจากบ้าน นอกเหนือจากเลยตะวันเที่ยงไปนะครับ เลยตะวันเที่ยงไปก็ออกไปจ่ายตลาด ถ้าไปถ้าไปอินเดียตอนเที่ยงเห็นแต่ผู้ชายว่อนเต็มถนนหมดพอไปตอนบ่ายเห็นแต่ผู้หญิงครับ เต็มถนนไปหมด แปลเสร็จแล้วนะ ต่อไปข้อหก ข้อหกสัทธปทมลาศัพท์เดียวครับปิตุครับ อ่าครบไหมปิตุหีปิตุหีมีนะ เดี๋ยวเขียนมาไม่ครบนะ บางคนก็ปีตาโลปีตาโลมาเนี่ย <laughs> ปีตาโล อย่าลืมละสะรับสะด้วยส่วนอะไรนะ
อะไร
ละสะอาระเป็นอาระด้วยส่วนอะไร อืม
ปิตาจินะ
อ่ารัสสะด้วยสูตรอะไรรัสสะอาระเป็นอาระด้วยสูตรอะไรทั้งหมดนะ อาโลสมิกาเลนะเฉพาะสระอีอย่างเดียวในสัทธรินู่นคนละที่
ปิตาจินะมาสิ
ปิตาทีนามะสิมหิ
มีส่วนและตัง
พอวิภัตอื่นที่ไม่ใช่สินู่นนะครับ รัสสะอาระเป็นอาระครับ อ่าแปล เขียนสลับวิภัตกันคงไม่มีแล้วล่ะรุ่นขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรียนใหม่ๆอาจจะมีสลับ บางทีเอาตติยาขึ้นก่อนทุติยาก็มี แต่ถ้าเขียนมาถูกก็ไม่เป็นไรอะถ้ามันถูกให้มันลงช่องเดียวกันนะ แต่ว่าเขียนตติยาแต่ว่าอุทาหรณ์เป็นทุติยานั่นก็ผิด ข้อเจ็ดโลกวิทูสัทธปทมาลาครับ เออเห็นแต่วิทูวิทูในสูตรอะ ในตัวแปรนะแต่ทำไมเอาโลกะมาใส่ด้วยเพราะเราเห็นรูปใช้ก็เห็นโลกวิทูมากกว่าวิทูใช่ไหม ก็เลยเอาโลกวิทูมาใส่แต่ไม่มีผลอะไรเพราะเป็นโลกะนำหน้าเฉยๆ ความหมายก็อันเดิม อันนี้ง่ายครับ อีอีอูอูถ้าไม่ใช่พิเศษวิเศษอาระพวกนั้นนะ ทำง่ายครับ อันนี้คืออูการัน แปลว่าผู้รู้ซึ่งโลกนะจะบอกว่ารู้แจ้งโลกก็ไม่ผิดนะ เพราะสำนวนไทยท่านแปลอย่างนั้นผู้รู้แจ้งโลก เพราะเข้าใจว่าวิมาจากวิอุปสรรค ตามจริงวิมาจากวิทธาตุ แปลว่ายาเนเท่านั้นครับแต่ถ้ายาเนก็รู้แจ้งอยู่แล้วนะ
เลยนะ ฝั่งนู้นอ่ะ
ตรวจแล้วก็ลงคะแนน ต่อไปข้อแปดสัทธปฐมลาของโคศัพท์ครับ โคเลยนะไม่ใช่โคนะศัพท์นะโคศัพท์นะ ใครไปเขียนโคนะศัพท์ <laughs> ผิดนะ
มันสับสนค่ะคล้ายๆกัน
ไม่ใช่เออนี่อะไรอ่ะ นี่คู่มือก็เขียนคอสับแหละ ไม่ใช่เขียนคอนะสับแหละ
อะไร
คู่มือก็เขียนคอสับ
ก็ถูก
แล้วก็ใช้สุดคอเป็นคอนะ
ไม่เกี่ยว
อ่ะ
ไม่เกี่ยวอันนั้นมันไปตามนุ่นอาการันนุ่นมันไม่ใช่โอการันแล้วจะเขียนว่ายังไงอ่ะ
ไม่ใช่ หมายความว่าคู่มือเขาเขียนโค
เออนั่นก็ช่างเถอะมันรู้เข้าใจอันนั้นน่ะ มันก็คือมาจากโคนั่นแหละแต่เขาไม่ได้สั่งเท่าไหร่ว่าให้อาเทศโคที่อาเทศเป็นโคนะ
เออ โคกับอาภา
ไม่ได้บอกซะหน่อย
แล้วไม่รู้
ถ้าอาเทศโคเป็นโคนะแล้วมันจะแจกตามอาการันเป๊ะเลยไม่เป็นโอการัน
โอ้เจ๋ง
เอาจะโอ้ทำไมก็โคสับก็โคสับอ่ะ
เพราะว่า
ก็บอกแล้วตั้งแต่เรียนก็บอกที่หนึ่งแล้ว
บอกว่าคะคะ
อืมถ้าแจกถ้าแจกโคสับต้องเอาโคที่เป็นโอการันถ้าโอโคเป็นโคนะมันเป็นอาการันไปแล้ว
ถ้าเป็นโคนะแล้วจึงเป็นอาการัน
อ้าวก็เป็นอาการันไง
เด็กข้างบนก็เขียนโอการัน
มัน ก็ถูกต้องโอโอการันไง
ไม่ใช่ คู่มือก็เขียนโอการันไม่ใช่
โอการันก็ถูกแต่ว่านั้นไปทำไปทำแล้วไม่ทำมันอาการันแต่ไม่ไปทำเหมือนโอการัน อันนั้นมันเป็นตัวแทรกเข้ามาเฉยไม่ใช่ตัวหลัก
ก็คิดว่าทั้งสอง
ถ้างั้นโคสับเขาขึ้นมาโคนะแล้ว ไม่เป็นโคแล้ว เออ ถ้าเขียนตัวนั้นก็ผิด
ไม่ใช่เขียนทั้งสองเนี่ย
อ๋อเขียนสองก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
ทั้งสองก็ผิดแหละ
อันไหน ถ้าเขียนอันอันไหนถูกก็ถือว่าถูกถ้าเขียนผิดมาก็ผิดไง อืมถ้าเขียนทั้งสองก็แล้วแต่อันไหนมันก็ไม่ผิดถ้าเขียนทั้งสองอ่ะแต่เขียนผิดก็ผิดไงถ้าเขียนมาถูกแล้วมันถูกไง
อ่าถ้าอย่างนั้นโอเค ก็เขียน
ถ้าเขียนมาสองอันหนึ่งผิดก็ผิดไง
เออไม่ทั้งสองน่ะเขียน ได้ไหมคะ
ก็ได้ก็บอกว่าถ้าเกินมาไม่ไม่ถือว่าไม่ผิดก็คือไม่ผิดไงถ้าเกินมาผิดก็ถือว่าผิดไง
เออไม่ผิด อ่าโอเคสาธุ
อ่าตรวจ ข้อเก้ากับข้อสิบทำตัวรูปข้อละสองรูป สัทธังริกับกัตตานี่สัทธริกับกัตตา นะแยกรวบรวมสามารถรวบอย่างนี้ได้เลยนะไม่ต้องไปเขียนเต็มก็ได้ใครเขียนเต็มก็เขียนเต็มใครเขียนแยก
เขียนเสร็จ
เขียนย่อว่าแยกรวบรวมเลยก็ใช้ได้ไม่ผิดนะ กัตตาก็ทำสั้นนะ อาเทศอุเป็นอาและลบสิกัตตา มาตาปิตังโรเห็นไหมเคยเห็นแต่ปิตังโรใช่ไหมแต่ใส่มาตาไปด้วยเพราะมีรูปพหูพจน์ นะครับก็เลยใส่มาตาปิตโรแม่และพ่อทั้งหลายจะได้แปลถูกนะ มาตาใส่เกินมาก็ไม่ไม่ช่วยตัวรูปมันเปลี่ยนวิธีนะครับ เหมือนเดิม
ทำมาตุก่อนได้ไหมคะ
ทำทำไมเราก็ไม่ได้แยกมา
ฮะ
ยังไม่ถึงอีถีลิงเลยนี่ปุงลิง นี่มันติดกันศัพท์เดียวกันไม่เห็นเลยเนี่ย
ทำแค่ปิตโลนั่น
ทำมาตุเป็นมาตาแล้วก็มาตาปิตะโร
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว มันเป็นสมาสมาแล้ว
เอาไม่ได้
เอาสมาสนี่มาลงวิภัตนาม
ถ้าอย่างนั้นผิดเหรอ
ผิด
<laughs> ผิดทั้งหมดไหม
เอ้าถ้าไปทำมาตาไปเอาตุเป็นมาตานั่นมันทำวิธีของสมาส
ไม่ใช่ หลังจากนั้นเอามาตามากับปิตะอ่าปิปิตุ
เอาว่าไงศัพท์เดิมคือ
โอเค
ศัพท์เดิมคือมาตาจาปีตาจานู่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแต่ไม่ใช่ยังไงก็ถ้าไปทำมา
เอามาตาก่อนมาตาเปอ่ามาตุ
เอาศัพท์เดิมก่อนมาตาปิโรศัพท์เดิมคือ
แยกออก
แยกไม่ถึงแยกไม่พูดไปสิ
มาตาสับเติมคือมาตุแล้วมาตุโลสี
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้จะเอามาตาศัพท์เดิมคือมาตุไม่ได้
หลังจากนั้นจึงเอามาตากับปิตะโรเป็นมา มาตาปิตุลองดู
ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นส่วนเกินมา ตัดทิ้งได้เลย
ถ้าอย่างนั้น
อันนี้ทำน้ำไม่ได้ทำสมาธิ จะไปทำทำไมล่ะเราคิดว่าเราเข้าใจว่ามันเป็นสมาธิเป็นสมาธิโดยไม่ได้มันน้ำมากันไม่ใช่สมาธิ
ดูในคู่มือดิมันมันไม่
ใส่มาตานำหน้ามาให้เป็นมาตาปิตโรเฉยก็คือทำปิตโรตัวเดียวนั่นแหละทำสระสุดท้ายลงวิภัตนามต้องทำสระสุดท้ายที่วิภัตตัวเดียวไปทำตรงกลางไม่ได้
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นข้างบน ข้างบนไม่เอาข้างล่างถูกแล้วมาตาปิตะโรสับเติมคือมาตาปิตุ
บนไหนอ่ะ โอ้ยทางนั้นคันไหนเขาผิดเขาก็ตัดผิดออกก็ถือว่าถูกสิ่งนั้นนะ
ไม่
จะไม้ยังไงก็ที่เกินมาผิดก็คือผิดนั่นแหละจะไปเถียงทำไมอ่ะ
หมายความว่าข้างล่างถูก
ก็ถูกต้องไงมันมีส่วนผิดอยู่นั่นน่ะไม่มันไม่ใช่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ
ถ้าอย่างนั้นถูกผิดหมดแหละ
ก็ตัดส่วนผิดออกเนี่ยนี่มันมันหนึ่งรูปใช่ไหมรูปเนี่ยมันห้าคะแนนใช่ไหม
ใช่ ใช่
นั่นไงก็ตัดส่วนผิดออกเฉียผิดครึ่งหนึ่งถูกครึ่งหนึ่งก็ตัดหารสองไปสี่ห้าคะแนนเนี่ย
ถ้าเขียน
อ๋อถ้าอย่างนั้นสองสอง
ถ้าเขียนก็สอง
ข้อเจ็ดสัตตมีเป็นโลกาวิทุโลกาวิทุสองอันคืออะไรอะคะ
ถ้าถูกก็สองจุดสี่ก็ได้
ไหนอะ
มันต้องเป็น
สัตมีไหน
ข้อเจ็ดอะค่ะ
อ๋อที่นี่คือ
อ๋อ เขียนมาไม่ครบมันจะเป็นอันนี้ ทุมหิ ทุสมิง
อืมอืม
แล้ววิทุมีสองอันเหรอ
เดี๋ยวนะ ไม่ไม่อันเดียวนี่แหละมันสามตัวเดี๋ยวเขียนเพิ่มก่อนนะ
มหิมหิมหิกับ มหิกับเอ่อสมิง
เขียนเพิ่มก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ ใส่มหิลงไป
ใช่ใช่
มันลืมเขียน
มี นะจ๊ะ เติมเติม
มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม ใช่มหิกับ
ตัว
แล้วเมื่อเปลเฉลยก็เขียน
อันเกินมาก็ผิดห้าคะแนนก็ตัดออกครึ่งหนึ่ง เหลือสองจุดห้า
สองจุดห้า โอเค
อ่ะไปไหนละ อ่ะทำแล้วก็ดู จบ คาโว อันนี้ก็ทำทำมาแม่นยำดีแล้ว อาเทศโอของโคเป็นอาวะเนี่ย บางคนบอกถูกอยู่วิธีอะแต่ยกสูตรมาไม่ตรง ทำวิธีหนึ่งไปยกมาอีกสูตรหนึ่ง ถ้าคาโวมีหลายรูปจะทำวิภัตติไหนก็ไม่ผิดนะ จะทำคาโวปฐมาทำคาโวทุติยาก็แล้วแต่แล้วแต่ยกมายกอันไหนก็ทำไปตามนั้นแหละ มันมีหลายตัวเลือกทำมีหลายวิภัตติก็เลือกทำวิภัตติไหนก็ได้ เอาละเสร็จแล้วจบ รวมคะแนน ตอนนี้ ผู้เรียนออนไลน์ตรวจเสร็จหมดแล้ว เพราะว่าส่งใบเฉลยไปก่อน ส่งคะแนนมาแล้วเหลือแต่พวกเรา
ปิดไลฟ์ก่อนนะครับอาจารย์